รอรอมันขยับค่อยเดินนะเราขยับรอหน้าบ้านก่อนขยับรอแค่หน้าบ้านดูมันนี่มันจะเล่นไหมไอ้เหี้ยไอ้มาลูกพ่อมึงไอ้สัตว์
หน้ามีผมเองนะ
อ่าเดิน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 ปืนยิงเลย ไม่ต้องชนนะไอ้แดงไอ้แดงสับนี่แดงสับนี่ตัวหลุดเนี่ยสับมึงสับตัวนึงดูกูเบรกให้มึงสับเลย
โอ้โหล้มเยอะจัดล้มเยอะจัด มาดีสัตว์เฮียคุยอ่ะไอ้เฮียคุยอ่ะ คุยเลยไอ้เฮียคุยเลยไอ้สัตว์
เขาให้ใจแต่ว่ามึงจะหาหลังเพื่อนเนี่ยเฮียจะขายฝันเพราะมึงหวังประโยชน์จะพูดชื่อ
สวย
ใครก็ขับกันหมดมึงได้เงินคนเดียวไม่มีผังระบบพองตายเอ็นเอ็นเดี๋ยวกูจะฝังมึงจะให้เร็วขึ้นมาติดกับโอยยกขาไม่มีใจแรกใจไม่ใช่ของคุยคบหาสไตล์ของมึงกูมีแต่คุยเดี๋ยวมึงได้ซวยยกถามเพราะกูจะฝังในเพลงเดียวไม่ต้องถึงมวยยกสามพูดถึงเฮียนี่นะ
เลย
เขาชุบอยู่ตรงกระได
เนี่ยตรงกระไดย้ายฝั่งเลยเพื่อนนอนอยู่ฝั่งเยอะย้ายฝั่งเลย พยายามย้ายฝั่งเลยย้ายฝั่งย้ายฝั่ง
ที่จะปั่นระบบทุก
เขาชุบตรงกระไดเนี่ยกระได
ย้ายเลยย้ายเลยเจ๊งเบรกไว้เจ๊ง
ยิงชื่อกูมันก็หวั่นกันหมดเลยเฮียน้องตายงานศพจะกลับไปมึงก็ล้างตัว
ย้ายฝั่งกลับมาย้ายฝั่งมาอยู่ย้ายฝั่งมา
สุดใจมันรู้จักเป็นปีขายฝันน้องกูมึงจะไปสู้ใครเขาจะรันแข่งได้เอาเพราะอยากจะเป็น เอ็ม ซี แต่มึงเงินจาก
เฮ้ยไม่ต้อง
พี่โหวิมาเล่นมาเล่นมาเล่นฝั่งมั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 นฮัลโหล
รู้ใจทุกคนในบ้านแม่ก็รู้ทั้งรู้ว่าความจริงที่เป็นอยู่
มาเล่นฝั่งมันมาเล่นฝั่งมันได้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 
เราอยู่รีเพื่อนตาย
ว่าตุ๊ไปกูอยากจะรู้เหมือนกันว่าวันไหนจะโดนตีมึงจะไปหลบอยู่หลังซีหรือจะเอาหน้าไปสู้ใครวะไอ้เหี้ยจะเสี่ยวไอ้สัตว์ใครไม่เกี่ยวไอ้สัตว์กูปากฟังแล้วนั่งสดับ
ปืนเขาล้ม
จะฟังไอ้กระจอกที่ไม่เคยมีพันลายแค่ด่าให้ช้ำตายในงานถนัดกูอยากสวนตอนไหนกูพร้อมเสมอครับถ้าอยากจะลอง
เดินมาหน่อยเดินมาชงหน้า
เขาล้ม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 เยอะเยอะอยู่
ไม่ต้องตีรอเอารอรอเข้ามา
ปล่อยคนได้ไปกินแต่มาม่าตัวไอ้ประหลาดแต่ว่า
ค่อยเดินเข้าไม้เข้าเข้าเลยไม้เข้าเลยไม้เข้าเลย ไม้เข้าเลย
เขาไม่ได้เลยสักบาทเลย
อย่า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 แหลมอย่าแหลมเกินนะพี่อย่าแหลมเกินนะขอร้อง
เพื่อนไปชุบด้วย
เพลงเพราะมึงรู้ตัวเองว่าตัวมึงแอบกาขนาดเพื่อนมึงเองยังเอาไปแอบ
วางเสร็จแล้วดันไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตีตายกลางไฟไม่อาจแบบเพราะมึงทำแก๊งแหกมาแตกสลแหลกขาดน้องตายน้ำเหรียญเพราะไม่มีข้าวแดกที่ตัวเองมีตังแต่ยังขโมยข้าวแดกได้คาเฟ่ห้าหมื่นไม่เคยมาออกหน้าแต่เอาไปลงบาคาร่าแล้วหมด
ได้ปืนปืนอยู่ซ้ายสองปืนอยู่ซ้ายสองพี่โอพี่โอพี่โอปืนเดินซ้ายสองพี่
จะบรรยายไม่มีซึ่งยางอายต้องดิสมาทุกจะรัวก็เกลือต่อจะเอื้อนก็กากแต่มาต่าง
ปืนปืนล้มสองนะ ปืนล้มสองนะฝั่งซ้ายซ้าย
เอากลับไปเพื่อน
นี่ซ้ายซ้ายซ้ายมีอีกซ้ายมีอีกซ้ายมีอีกเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะมาเอาเพื่อนศพเพื่อนเนี่ย
เพื่อนด้วย
มันจะมาเอาศพเพื่อนระวัง
มันตายนะ
มันจะมาเอาศพเพื่อนมันจะมาเอาศพเพื่อน
ถ้ามึงไม่มีค่ายก็ได้แค่ขายขำเหี้ยให้จนไส้จะขาดคนน้ำสิบบาท
ปืนเขาล้ม
ให้แดกหาวิธีไล่ใจ
ค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน
ปืนเขาล้มสองแล้ว
ทุกเพลงที่มึง
ปืนล้มสองค่อยดันไม้ไอ้แม็กชนหน่อย
ปืนล้มสองแล้วปืนล้มสองแล้วพี่
จากที่มึงได้ฟังจนจบ
กันพี่ด้วยกันพี่ด้วย
เจ็บใจจนไม่แดกกูฟังมึงได้ด้วยเพลงเพลงเดียวจะ
ปืนล้มอีกพี่ปืนล้มซ้ายหัวแดง
เอาไปเลยพี่แหวน
หัวแดงล้มครับปืนล้มอีกแล้วพี่ปืนล้มอีกแล้วซ้ายหัวหมีล้มพี่หัวหมีล้มปืนล้มสอง
โคตรจะเกลียดเลยสั้น
อืมจบเลย
จะรัวก็เกลือนเอ้ยเอาหน่อยก็กากไอ้เย็ดแม่มึงได้ซวยยกถามเพราะกูจะฟังในเพลงเดียวไม่ต้องถึงมวยยกสามพูดถึงเฮียนี่น้ำก็ไม่ค่อยอาบแต่ว่าเข้าห้องน้ำเพราะจะปั่นกระโปรงกดหัวคนอื่นให้เขาดูได้กว่าเพราะว่ามึงใจหมาหน้าโดนบั่นกะโหลกตอนนี้กูพร้อมที่จะ
ปืนล้มพี่หัวหมี
จริงกูจะพูดให้มึง
ล้มสอง
ถ้าเกิดไม่ใช่มึงลองไปถามคนที่เคยอยู่บ้านมึงดูถ้าเกิดว่ามันได้ยินชื่อกูมันก็หวั่นกันหมดเลยเฮียน้องตายงานศพจะกลับไปมึงก็
ตายกูตายกูตายกูตาย
เอ็ม วี น้องกูก็ให้ใจเพราะไม่มีต้องใช้ช่วยเหลือสุดใจเหมือนรู้จักกูไปฝันน้องกูมึงจะไปสู้ใครเขาจะรันแข่งได้
เมื่อกี้เสียงดังวะ รู้สึกว่าตัวเองเสียงดังเมื่อกี้
มึงประมาทแต่ดูกูรอดเต็มตีนมึงหลอนเหี้ยอะไรว่าใครจะเย็ดเมียมึงได้ขับมาให้เพื่อนมึงเย็ดเองรู้ใจแล้วทุกคนในบ้านแม่ก็รู้ทั้งรู้ว่าความจริงที่เป็นอยู่ว่าใครเป็นชู้ใครได้เงินจากเพลงเต็มเต็มทุกใบสันดานของมึงกูว่าตุ๊บไปกูอยากจะรู้เหมือนกันว่าวันไหนจะโดนตีมึงจะไปหลบอยู่หลังซีหรือจะเอาหน้าไปสู้ใครวะไอ้เหี้ยจะเสียวไอ้สัตว์ใครไม่เกี่ยวไอ้สัตว์ปากฟังแล้วนั่งสดับดูใครจะฝั่งไอ้กระจอกที่ไม่เคยมีพันลายแค่ด่าให้ช้ำตายในงานถนัดกูอยากสวนตอนไหนกูพร้อมเสมอครับถ้าอยากจะลองงัดก็ลองมาจัดดูแต่ขอเตือนความจำมึงเอาไว้อย่างนึงว่าเด็กแว้นแบบมึงไม่เคยมาเป็นแฟนคลับ
ยิ้วกลับมาตาย
ปล่อยคนได้มากินแต่มาม่าตัวไอ้ประหลาดแต่ว่าตัวเองไปแดกสเต็กแล้วกลับมาเย็ดเพื่อนในพี่น้องต้องทนบทธรรมชาติจะขาดประตูตรงการที่เขาต้องให้เพราะเขาไม่ได้เลยสักบาทเลยแม่เย็ดแค่นี้ก็ชัดเจน
กลับมากลับมาด้วย
ที่แดกขาดที่มึงให้ฟีฟ่ามาแบกครึ่งเพลง
กลับมารวมกลุ่มหน่อยกลับมาเบรกรวมกลุ่มหน่อยเริ่ม
ปืนล้มพี่ปืนล้มสองครับปืนล้มสอง
ค่อยเดินค่อยเดินเข้าไปค่อยเดิน
ล้มอีกล้มอีกล้มเยอะจัดล้มเยอะจัด
เอาเลยเหี้ย
ล้มเยอะจัด
แล้วหมดจนหน้าแตกถ้ามีเรื่องไหนที่พูดแล้วไม่จริงก็ออกมาอ้างอิงในชิส
เฮ้ยใครจะโดนแทงหลังดูหลังด้วยนะเฮ้ยไม่ใช่โดนแทงโง่
ต่อจะเอื้อนก็กากแต่มาต่างกับกูที่ฟิปทะลุจนเพลงมึงเขาเปิดตอนเบิ้ลอยู่หน้าเมนไม่เชื่อถามเองเขาคิดกันทุกคนไอ้คนไม่อยากจะเชื่อในสายตาทุกคนฟังมานึกว่าไปฉายหนังแล้วกูอยากรู้ว่าจะหงายการอะไรจะโดนกูใส่สยับจนหงายหลังทุกคนต้องยอมขายทรัพย์และขายสินให้ตัวเองมีกินเพราะว่ามึงขายฝันเพลงมึงถามจริงจะขายอะไรได้ถ้ามึงไม่มีค่ายก็ได้แค่ขายขำไอ้เหี้ยให้จนไส้จะขาด
ตามปืนไปดิหัวหมีไอหัวหมีไอหัวหมีสวย
ไล่ใจมึงไม่ผ่านยังมีอีกหลายอย่างแต่ก็คงไม่แปลกทุกเพลงที่มึงทำบอกเลยว่าหมาไม่แดกแล้วกูไม่เคยมีสันติกูมีแต่คุยให้แจกแล้วกูว่าหลังจากที่มึงได้